เพราะ ว่าวันนี้ อารมณ์ดี กว่าเมื่อวาน ลอง วีคเอนนี้ มีเวลา อีกตั้งนาน เหมือนที่ผ่านมา ยุ่งหนักหนาทุ่มเทการงาน เมื่อรู้ตัวอีกที อยากจะหนีไปทำในสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากจะมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ
ว้าวสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์การโยกย้าย และนี่คืองานแรก แล้วก็ยังไม่เสร็จกันเลยทั้งที่หมดเวลาไปนานแล้ว ต่อก็ต่อเวลาให้แล้ว อะไรอะไรก็แล้ว ทุกอย่างแล้วนะ โบ๊ทเป็นไงพูดถึงเพื่อนๆหน่อยว่าทำไมทำเอาเปรียบคนอื่นอย่างนี้
นะ ก็ตามตามที่เห็น
โอ้ยโบ๊ทแรง
ตามที่เห็นนะนะ
น่าจะว่ากันตามเนื้อผ้า
น่าน่า
ว่า
ไหนบอลลองพูดถึง คนอื่นๆที่เขาเป็นอย่างนี้มั้ง
เออก็ดีครับก็ทำสวยครับ
ดูดีอะ
ก็ดี
ก็ดีครับ
สวยแค่สวย
ยังไง
อะไรเสร็จแล้ว ไปแล้วเนี่ย
ไอ้กล้องเอากระดาษมาชนกล้องนี่หว่า ไม่พอใจแล้วเนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
เขียนชื่อเท่ๆอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็ได้
นี่ของงานเมื่อวานเราอะ
พลอยเห็นเงียบๆยังไงเนี่ย
อะไร งานเมื่อวานอันไหน
เออ ก็ได้
ไม่ได้เลขห้าแล้ว
เออเมื่อกี้ยังหล่ออยู่เลยไม่เหรอคนเนี้ย
เอาเดี๋ยวไปพร้อมขนของ
เขียนสีอ่ะ
บ็อกเซอร์เลยเหรอ
มันแยกไอ้นี่นะ
กางเกงพอจัง
อ๋อ โอเคโอเค
เออ
นึกว่าบ็อกเซอร์
หายแล้ว
ยัง
นี่ก็
เสร็จแล้ว โอเค
ปิยพร นี่ก็ปิยพร นี่ก็ปิยพรครับ
นี่ก็ปิยพร
อันนี้คือตัวจริงของเจ้าของชื่อ แล้วถ้าเกิดเจ้าของชื่อแบบว่าต้องทำร้านเสริมสวยจริงเนี่ย จะดีไซน์ออกแบบจะหรือชอบของใครแบบไหน
เอาอันที่มันเขียนชื่อเราถูกอ่ะ เอาอันที่มันเขียนชื่อเราถูก
เอาเลยอ๋อถ้าเขียนชื่อไม่ถูกนี่ก็หมดสิทธิ์แล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ถ้าพี่บูมเขียนถูกอ่ะ เพราะของพี่บูมนี่อะไรนะเหมือนร้านสักเลยนะของพี่
ยัง
การย้ายบ้านก็เกิดขึ้นครับ
บูมอะ
ตอนนี้พวกเราย้ายกันมาสักพักแล้ว ตอนนี้กำลังรื้อหนังสือออก เหนื่อยๆใช้ได้ทีเดียวเชียว ดูเฟรมสิครับ นี่ผมทำงานเยอะขนาดนี้ข้างนอกอีกเป็นกระตักเลยครับ
ใจใจไม่ถ่ายเพิ่ม เยอะ
เดี๋ยวให้
อันนี้แยกกองนะ
อันนี้พี่นี่กำลังเก็บสมบัติบ้าอยู่ครับ หนังสืออะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดไหนพูดอะไรน้องๆหน่อย
ค่ะสู้ๆค่ะ สมบัติเยอะมากค่ะ
โอเค อันนี้สาวๆครับ อีกทีหนึ่งก็เราจะมาอยู่บ้านใหม่ ซึ่งตอนนี้หนุ่มๆกำลังขนเฟรมมา เราขนมาหลายรอบแล้วครับ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอก
ไม่ค่อยเดือดหรอก
<laughs> โอเค ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าร้านขายของเต็มเลยแถวนี้
ฟินเลย อร่อย จัง
โบ๊ทกลับไปแล้ว ตอนนี้นะครับ พวกเราก็ขนย้ายกันโบ๊ทกับเปอร์ชิ่งหนีไปแล้ว ปล่อยบอลกระกายซุยแหลกอยู่
อ้าว เมื่อกี้เปอร์ไปกับนั่นไม่ใช่เหรอ
ไปอันนั้นแล้วก็เห็นบอกว่าไปรอบเดียว
โอ้แล้วถ้า
นี่ครับ
ลำยองดีๆเลย
นี่เลย อันนี้คือเขาทำงานแล้วนะครับ ไม่ได้ลักอู้อะไรทำแล้วเรียบร้อย
ไม่ได้ละไม่ได้อู้ฮะ
ดูทำงานแล้ว
หมดหน้าที่แล้วเขาเรียก
ครับครับครับ
ป่านเอง
ทุ่มกว่าแล้วครับ เราได้ย้ายของมาแบบว่าเหนื่อยนิดนึง แต่ว่า
อัดวิดีโอ
มีมีคนมีคนมีคน
ของหนักจะอยู่พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ อ่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
เหนื่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
เหนื่อยครับสองคนนี้มันไม่ไม่เหนื่อย
อยากอาบน้
เบาๆครับ เบาๆครับ นี่ เอ่อ คอนโดครับ นิดนึงนะครับไม่ใช่
คือเสียงมันจะก้องมากเลย
กล้องแบบเอ็กโค เลยครับ
เดี๋ยวเขาก็ชินครับ
เออเขาก็ชิน เดี๋ยวเขาต้องชินกับเรา
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป walking กัน
เนี่ยเหรอแล้วก็พอหยุดก็ ถ่าย
ถ่ายเลย ก็ถ่ายอยู่เนี่ยเรคคอร์ด
จะถ่ายอะไร เนี่ย
ก็หยุดก็หยุดก็กด record
ของกินแต่ละคน ต่อ
อย่าง
แต่ไม่ใช่เราอะเหรอ
ล่าสุดดูคุณตั๊กบงกชอะ
ใช่ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็อัพซองแปะเอียใช่ปะ
หนาแบบ
คือหนาแบบ
สิบนิ้วอะ
ลูกให้ลูกด้วยแล้วก็ให้ตัวเองด้วยเลิศอ่ะอิจฉาจังเลยอ่ะ
อิจฉาวะ
อิจฉาคุณตั๊กอ่ะจบไปนะคะไร้สาระกันไปคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณถวยหรือเปล่า ไม่ถูกได้ชมกันได้ ซื้อมาอีกคันหนึ่งด้วยนี่ไงภูมิใจนำเสนอสุดๆงานอดิเรกของคุณลุงหายไปหลายนี่ไงเจ๋งสุดๆเลยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูว่าจะแบบแซ่บขนาดไหนปกติเนี่ยลุงเนี่ยคือรถคันที่แล้วเนี่ยเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนอันนี้ไม่ได้อยู่เลยปรบมือไล่หรืออะไรคะคน
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเริ่มไม่รู้
ปรบมือไล่เออเออเออเอ
ทำอะไรก็ไม่รู้
อยะ เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วแต่ฟังเพลงเพราะๆจากทีมงานก็ได้แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะฝากกันนิดหนึ่งสองมกราคม
ฮะ
แต่พันนี่เหมือน
เที่ยงคืนแล้วครับ ทุกคนก็ต้องเสร็จแล้ว หรือเปล่า
เสร็จแล้ว
พวกเสร็จแล้วจะมาทำแบบนี้ครับ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับ
ก็เดี๋ยวไม่เสร็จก็จะมาทำแบบนี้
แนทขอดูตัว
ที่บ้านมีแก้วเหลือเปล่านี่ครับตอนนี้พวกเรา
ทำเสียงทำเสียงแบบเมื่อกี้นี้ใหม่ดิ
ก็พักมากินโจ๊กครับ
ยังไงยังไง
กับพร้อมมีกรอบอ่าขอบคุณครับลุงมีกรอบ
ย้อน
โอเค ใครที่ไม่อยู่วันนี้ก็อดไปนะครับดูสภาพได้
โจ๊กอร่อยครับ
ย้อน
ยังไม่กินเลยครับ
อืม
คนมีกล่อง
นมนำหน้า
กล้องเลยดีกว่า
เออแบบเอฟเฟกต์ไง
พูดถึงคนที่ไม่อยู่โบ๊ทโบ๊ท โบ๊ท
ไหนพลาดแล้ว
พูดถึงโบ๊ทก่อนแดกเหี้ยอะไรเนี่ย
มาถึงเราถามไอ้กาย
ฮะ
โบ๊ทอยู่เชียงใหม่แล้วเป็นไงบ้าง
ขอของฝากดีกว่า
ขอไส้อั่ว
ผมจะไม่รู้กับโบ๊ทไหม
แต่แม
ก็เลยก็พูดถึงโบ๊ทเนี่ยพูดถึงเขา
ก็
แล้วก็ดูวิดีโอค่าย
วันนี้
กูเหนื่อยมาก
นายพลาดแล้วโบ๊ทแบบ
เออ
blocking อะไรแจ่มๆมากเลยนะพี่บูมนะ
เฮียมองกันเลย
ดูคนอะไร
เข้ามาเข้าทีวีเราต้องเข้ากล้องให้ได้
มุดเข้าไปในกล้องเลยไหม
ไอ้สัตว์
แล้วเราก็ถึงอีกวันหนึ่งครับ
มารูปเหรอ
สภาพพวกเรากินข้าวกันมาแล้ว
ไม่มีทำงานอย่างเดียว
และนี่คือของที่เราเอาไปครับ สมบัติบ้าเต็มไปหมดเลยมันมันยังไม่ค่อยไปไหนเลยนะครับ พร้อมยัง
ยัง
พร้อมยัง
ไม่พร้อม
พร้อม
แต่คนพร้อมไม่พร้อมก็ต้องไปแล้วครับ
ไป
เหมือนต่างด้าวย้ายของ
ทิ้งจะรถอ่ะ
กระเป๋าตรงที่เป็นซิปสองอันอ่ะ
กายผี
ได้เลย
ไม่เว้ยเรามีอคติไอ้อคติเรามีคติ ผู้หญิง Friend Art ต้องแมนกว่าผู้ชาย
ใช่ต้องนะครับ
ตอนนี้พวกเรา เออก็ไม่เท่าไหร่เย็น ครับไอ้พลอยโอ้โหมันล่ำใจเย็นพลอยพลอยเดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวกู แค่ลืมไปว่ามันยังไม่ได้
งานนี้คือมันหักโหมแล้วไงมันหลายรอบแล้วอะไม่มีเวลามาคิดอะไรเลยผู้ชายก็
นะ รอบรองสุดท้าย แต่ของหนักสุดๆโซฟาและตู้
เดินมานิ่งๆแล้วมันทำอย่างเงี้ยให้อะเดินผ่าน
อันนี้พวกเราก็ขนมาถึงเย็นแล้วครับก็พักนิดหน่อย
เสียเวลากูปวดขี้คิดว่ากูดราม่าแตกเดินมาตบบ่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปกูปวดขี้ ไอ้เหี้ยผ่านที่อะไรกูปวดขี้ เฮ้ยเพื่อนกูเข้าใจมึงทุกอย่างมันมีมันมีทางแก้เออเป้เฮ้ยมึงฟังกูก่อนเออ กูปวดขี้เอาแล้วมึงไม่บอกกูมึงไม่ให้กูพูดเลยอ่ะไอ้เหี้ย แล้วยังไงไงล่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะขนอีกรอบหนึ่งครับก็จะวันนี้คนจะทั้งหมดเท่านี้
ไอ้เหี้ยเป้ว่าตอนนี้
นี่ค่ะ สภาพตอน ห้าโมงครึ่งของบ้าน
ปาร์ตี้ต่อ
ค่ะ ปาร์ตี้ขนม
เติมพลังงาน
ที่ตอนนี้กูจะมีแรงคีบเนื้อไหมเนี่ย มือสั่น เนื้อเหี้ยอะไรติดขี้บ่อย
ที่แน่ๆแขนทั้งแขนล้างหมดแล้ว
กลับไปวันนี้ไม่ต้องสืบเลยถ้าใครจะสลบกันบ้าง
ที่แน่
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนอย่าแปลกใจนะ
ๆที่แน่ๆแขนซ้ายกูไปแล้วตอนนี้
กูไม่ตื่น
บ้านโล่งขึ้นเยอะ
คือมหกลำพังก็จะไม่ไปกันอยู่แล้วนะ
คือแขนซ้ายกูตอนเนี้ยหลอนอยู่กับผ้าเนี่ย อยู่เงี้ยอยู่อย่างนี้เลยถามถามบอลได้
ไอ้เหี้ย
มึงจะแข็ง
ไม่เป็นเหี้ยชอบชอบดับไอ้ตรงไอ้
เออไม่มันไม่ใช่ละ
ตอนนี้อยู่ในช่วงขนรอบอีกรอบหนึ่งก็เลยรอพักผ่อน นอนตูดใหญ่กันอยู่ตอนนี้ เป็นพลอยหลับไปแล้ว แต่แล้วตอนนี้เราก็หลังจากขนของมาทั้งวันเราก็มากินหมูย่างร้านอันอัน อัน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  สภาพพวกเรา ไม่คุยอะไรกันเท่าไหร่ไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยปรึกษาอะไรกันแล้ว ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของครับอาทิตย์หน้าเราจะ ไปเจอที่บ้านหลังใหม่แล้วครับ ก็มาดูว่าเราจะเป็นยังไงกันกับบ้านหลังใหม่ Friend Art วังมุกแลนด์
นั่นนั่นตับหรือเปล่า
น่าจะตับตับปะ Friend Art วังมุกแลนด์กับสิบปี Friend Art ครับผม
เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไรใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอเอาเหงา ที่ใจจนอาจจะท้อมืดเกิน